สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ เราลืมเปิดคลิปไงเราก็เลย <laughs> ถ่ายจากคลิปหลังก็คือมาคลิปหน้าแทนนะคะ ตอนนี้ก็คือว่า เราจะมาเปิดคลิปก็คือวันนี้เป็นวันสงกรานต์เนาะน่าจะวันที่ประมาณ 14 แล้ว 14 15 เลยนะคะ เราก็มารดน้ำเรากำลังจะไปรดน้ำผู้ใหญ่ที่บนโดงแล้วก็พี่ๆที่อายุเยอะกว่าเรานะคะ ก็เพื่อเป็นการแบบว่า เขาเรียกว่าไงนะรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมยังไงก็เดี๋ยวไปดูนะคะว่าแต่ละคนจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ แล้วก็บรรยากาศก็ อาจจะแบบว่าเขาเรียกว่าไงนะรักทุเรศนิดนึงเพราะว่าพี่ๆเขาก็ออกไปเล่นลิเกกันบ้างบางส่วนก็หมดตัวแล้วเลยนะคะเขาก็กำลังทยอยกันเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงบ้างค่ะ ไปกันเร็วคนแรกเลยไปใครก็เป็นวันที่ 14 แต่ว่าน่าจะ 15 แล้วตอนนี้ ทุกคนเราก็แยกย้ายเอาไปทำหน้าที่บางส่วนก็มารดน้ำผู้ใหญ่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปไหว้พ่อแก่กันเนาะแล้วก็ไปไหว้พี่ๆที่โรงกันนะคะโอเคไปดูกันว่าเป็นไงคราวนี้ไหว้แล้ว
ไปแล้ว
หน้าบานเวอร์ไปเดี๋ยว
อันนี้นะคะน้องกำลังทำการไหว้ พ่อแก่อยู่แล้วเดี๋ยวเราจะพาน้องไปไหว้รอบๆคณะทุกคนนะคะ จะพาดูทีละขั้นตอนนะคะพี่เขา อันนี้คือขั้นตอนที่หนึ่ง
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิครานคลึกครื้นเรื่องสงกรานต์กันพอขวัญชื่นชื่นฉลองวันคืนจนคืนเพลงคลานดอกเอ๋ยมะเขือแม่ตัวเนื้อมันเต้นเชิญน้องมาเล่นสงกรานต์เชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่อะไร
มาค่ะ ดูหน้าคุณแม่นะคะ นางเอกพี่นะคะ
ก็ไม่แก่
ก็ไม่แก่ ไปมาดูใคร มาแล้วค่ะดูนะคะ น้องปอย เล่นมุกแล้วหนึ่ง
หาพี่เอกก่อน
ไปหาพระเอกกัน
เราก็จะไปไหว้ศรรามนะคะดูสิว่า เขาจะทำยังไงเราจะได้พรดีๆจากเขาไหมแต่เขากำลังเขียนหนวดอยู่
ไป ดูค่ะ
ที่นั่นเลยฝ่าบาท เยี่ยมท่าน
พี่ให้หนูไหว้ก่อน
นี่ลูกสาวกระหม่อมท่าน
หนูไหว้พี่ก่อน
พระองค์จำไม่ได้หรือพระเจ้าค่ะ กูจำได้ เทวิน คำสั่งทั้งปวง
หนูพอหนูไม่ได้อวยพรนะเดี๋ยวเขาน้อยใจ
ไม่มีรับสั่ง
น้อยใจหมด
ไม่ต้องขึ้นเฝ้า
อวยพรให้มันหมด
มึงจำได้หรือเปล่า
มันให้ทีเดียวไง
กระหม่อมฉันจำได้พระเจ้าค่ะฝ่าบาท
พี่ฟังอยู่แล้วไง
จำได้ แต่มันมาเพื่อเฝ้าเรา
ขอบคุณค่ะ หาเบลหาเบลหาเบล เบล
ขอเดชะลงไปก่อนพระเจ้าค่ะประเดี๋ยวนี้สุริยะราชาแห่งเขมร รวยยกกองทัพมาแล้วพระเจ้าค่ะมาแล้วทั้งคน ไอ้เทวัน
คุณแม่
ขอเดชะท่าน
ใช่
สุริยะราชันนั้น อาจจะเป็นท่านทหารของเกล้ากระหม่อมเพราะเช่นนั้น ศึกในครั้งนี้เกล้ากระหม่อมขอออกไปเจรจาศึกเองพระยาค่ะ ขอบคุณมาก ขอบคุณมากพระยาค่ะ ไอ้เทวิน มึงเห็นแล้วหรือไม่ น้องมึง ที่พบทรยศกับกู มันสั่งให้ลูกมันยกกองทัพมันเหยียบแผ่นดินกู ขอเดชะฝ่าบาท
ไปหาใส่กระสือที่หลัง
น้องชายกระหม่อมฉัน
นี่
รักพระองค์เท่าชีวิต
ขอได้เลยค่ะ
เพื่อจะยกกองทัพมา หรือจะให้ใครมาในสงครามนี้เป็นไปได้
หน่อย ไม่มาขอพร แต่ค่อยดราม่ามาขอพร
นี่ เหตุนั้นว่ามันไม่สงครามกู ถ้าเป็นลูกของไอ้เทวันจริงๆกูจะตัดหัวมึงแล้วหัวมัน
ลำด้วยดิลำด้วยลำ นี่ท่ามาท่ามารัตนา
รออยู่ที่นี่ลูก
ขอให้สมหวัง เราจะว่าทุกคน
อุ้ยขอบคุณครับ ยัง รวยๆนะ ขอให้หนูรวยเยอะๆยิ่งขึ้นไปนะดังๆด้วย เยอะๆไอ้นิ้วเอามีดมาด้วยนะ รวยๆนะรวย
เขารีบจะไปเขาไม่รีบเล่นลิเกกันนะคะช่วงนี้ เราจะต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆดูพี่ลูกพลอยดีกว่าพี่ลูกพลอยกับพี่ลูกอ่านเขากำลังกินกันอยู่แต่เราจะไปไหว้
อ่ะ ใช่เขากำลังสุงสิงกันอยู่
รู้ได้ยังไง ว่าเราจะยกทัพ เข้าตีรัตนชยา
หิวแหละดูออก
เพื่อจะมาช่วยเราขอบใจมากเลย ช้าก่อนเพื่อน เราราเชนไม่ได้ยกทัพมาเพื่อจะช่วยเจ้า แต่เพื่อยกทัพมา จะฆ่าที่เมืองของเรา เขาด้วยพระพ่อของเรา ลุงท่านเป็นใคร ลุงเรา ให้นามว่าจักรพรรดิไตรภพ ส่วนท่านพ่อของเรา มีนามว่าพุทธเทว
โอ้โหหมุน108องศา
ครับขอให้หนูมีชื่อเสียง มีคนรักใคร่มีคนเมตตาหนูเยอะๆขอให้เป็นเด็กดีของพ่อของแม่ ขอให้ ปังๆ สาธุ ปล่อยปลดปล่อยอ่ะเนี่ย
ไม่ต้องออกแล้ว
เขา ลุงห้ามผมนะ นี่ อันเนี้ยฉันแก่แล้ว
ต่อเลย ก็แก่แล้วอะเนาะก็แก่แล้วอะ
มองไม่อยู่อ่ะหลานเดินมาไหว้อ่ะ ใจมันหวิว
อายุเท่าไหร่12
ขอให้เฮงเฮงรวยๆนะคะ แล้วก็เป็นน้องที่น่ารักแบบนี้ตลอดไปนะคะ รวยไวๆมีบ้านไวๆ ขอบคุณนะคะ
ตามไฟฝัน
ขอบคุณค่ะ
ไปค่ะ พี่ลูกไอนะคะ
ขอให้มี
ทำไงเลิก
เลิกอะไรคะ
ขอให้มีชื่อเสียงโด่งดังนะคะ แล้วก็
ยีฟันด้วยค่ะ
ขออย่าแอบนี่อย่าแอบหนีเที่ยวบ่อยนะ อ้าวพอแล้วจ้ะ ขอให้เฮงๆรวยสุขภาพแข็งแรงนะคะน้องปอย
ยิ้มกับน้องปอยด้วยค่ะ ยิ้มค่ะนี่
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิครานคลึกครื้นเรื่องสงกรานต์กันพอขวัญชื่นชื่นฉลองวันคืนจนคืนเพลงคลานดอกเอ๋ยเมื่อเขือแม่ตัวเนื้อมันเต้นเชิญน้องมาเล่นสงกรานต์ เชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่อะไร เชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่อะไร ฟ้าใหม่ละละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนเฮจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
ฟังพี่นี่ชวนพี่เชิญขวัญเอ้ยมันเปิ่นสะเทินท้อถอยชีวิตชีวาเรานะน้อยๆรำแล้วก็พลอยลอย
ฟ้าใหม่ละละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนเฮจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิครานคึกคืนเรื่องสงกรานต์กันพอขวัญชื่นชื่นฉลองวันคืนจนคืนเพลงคลานดอกเอ๋ยเมื่อเขือแม่ตัวเนื้อมันเต้นเชิญน้องมาเล่นสงกรานต์ เชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่อะไร เอาเชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่อะไร ฟ้าใหม่ละละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนเฮจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
ฟังพี่นี่ชวนพี่เชิญขวัญเอ้ยมันเปิ่นสะเทินท้อถอยชีวิตชีวาเรานะน้อยๆรำแล้วก็พลอยลอย
หมายความว่ายังไงลูก
เหลือลุงกับตาแต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปไหว้ที่บ้านกันนะคะ
เทวัน
ตอนนี้ที่โรงก็
มึงเลิกหลอกกูได้แล้ว
แต่ว่าเดี๋ยวไปปิดคลิปข้างในกัน
10 กว่าปีแล้ว
แล้วอ๋อเราลืมเลย ว่าทุกคนเลย
ไงคะ เนาะ
ว่าทุกคนลืมคนนี้ได้ยังไง
ไม่เครื่องคู่ใจ
เออแล้วยืนถ่ายทุกคนเอาจริงๆไหว้ทุกคนหมดเล
ไม่เอาเดี๋ยวร้องไห้ เดี๋ยวร้องไห้
ย คนบ้าอะไรไหว้ทุกคนหมดเลยบ้าปะเนี่ย
พี่บอยอยู่ด้วยกันนะ
เร็ว เอ้า บ้าปะเนี่ย
เออ
เอ
ขอให้น่ารัก
อ <laughs>
ร้องเลย
คุณร้องทำไมวะ
ไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะก็อยู่ด้วยกันก็เป็นน้องที่น่ารักนะรักแหละ
ทำไมอ่ะ คิมินาโตริกานีนะเอซิบา หัวจะปวดนะคะทุกคนเอาถือไปตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศหลังโรงนะคะ ตอนนี้พี่ๆเขาก็แบบว่าใครที่ยังไม่ได้ออกแสดงเขาก็จะมาเขาเรียกว่าอะไรนะรดน้ำหรอรดน้ำ
รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่
พี่ๆที่อาวุโสกว่านะคะ ก็ปีนี้ก็ อาจจะไม่ได้คือเหมือนปีแบบก่อนๆนะเนาะแล้วก็แต่ว่าเขาก็ยังไหว้พ่อแก่นะคะ แล้วก็ไหว้ ผู้ใหญ่ทุกท่านเหมือนเดิมนะคะ ทุกคนก็ให้มาชมกันเล็กๆน้อยๆเนาะก็ยังไงก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมกันนะคะ แล้วก็สวัสดีปีใหม่ไทยของทุกท่านเลยนะคะขอให้มีแต่ความสุขแล้วก็มีสิ่งดีๆพบเจอแต่สิ่งที่ดีๆ แล้วก็จะเดินทางไปไหนก็ระมัดระวังตัวแล้วก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ ขอบคุณสำหรับคลิปวันนี้นะจ๊ะก็มีเท่านี้นะคะ ทุกคนเอาไป เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ แล้วเจอกันใหม่บ๊ายบาย
ฉลองวันคืนจนคืนเพลงคลานดอกเอ๋ยมะเขือแม่ตัวเนื้อมันเต้นเชิญน้องมาเล่นสงกรานต์ เชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่อะไร